ศิษย์โง่ไปเรียนเซ็น ฉบับเซียนท้ออายุยืน เรียบเรียงโดยธีรทาส ตอนที่ สิบหก วันนี้เราจะเริ่มอ่านศิษย์โง่ไปเรียนเซ็น เล่มที่สาม โดยท่านธีรทาสนะคะ ในหน้าแรกของศิษย์โง่ไปเรียนเซ็น เล่มที่สามนี้ก็เขียนไว้ว่า ขงจื้อ อยากอยู่ เต๋า ไม่อยากตาย พุทธ ไม่อยากเกิด แนะวิธีแก้ไขเศรษฐกิจในครอบครัว เคล็ดลับเจ้าเข้าทรงลุยไฟ สะกดจิตตนเอง รักษาโรคจิตประสาท เซียนเหาะ เทวรูปอินเดียแสดงอภินิหาร วิปัสสนาแก้กลัวผีกลัวตาย พระถังซัมจั๋งพบเด็กน้อยเป็นปราชญ์ หน้าพระที่นั่งพระเจ้ากรุงจีน หมอดู สามร้อยหกสิบห้าสโลก ทวยเทพเซียนแท้จริงถือศีล กุศลกรรมบทสิบประการ ไม่เสพชีวิตเบียดเบียนเลือดเนื้อสัตว์ อายุยืนแปดร้อยปี พระคัมภีร์สื่อกลางบันดาลใจ เคล็ดลับไขปัญหาทางชีวิตแล ฉบับแก้ไขสมบูรณ์ถาวร จงอ่านได้สติ จงคิดพิจารณา จิตว่างเกิดปัญญาญาณ จงแนะนำได้บุญคือมิตรบารมี จงปฏิบัติได้กุศลคือปัญญาบารมี อุทิศแจกทานได้มหาบุญกุศลบารมี ฝากฝังขุมทรัพย์ไปชาติหน้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมะแจกทานชนะการให้ทานทั้งปวงคำนำศิษย์โง่ไปเรียนเซ็นเล่มสามโดยธีรทาส ท่านปราชญ์เอี่ยเฮียงไทซิวซึ่งเป็นขุนนางชั้นอาวุโสสมัยพระเจ้าเหลียงบูตีได้ไปศึกษาเซนหรือฌานกับพระสังฆราชโพธิธรรมมหาครูบา ตักมอไต้ซือ แล้วได้ศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง ท่านได้เป็นผู้จารึกเก็บเรื่องราวต่างๆของพระสังฆปรินายกสายอินเดียที่สืบอายุพระพุทธศาสนาลงมาอีก ยี่สิบแปด พระองค์ เก็บไว้เป็นภาษาจีนหมด ผลงานประวัติศาสตร์ทางพระพุทธศาสนาชิ้นนี้ของท่าน เป็นอมตะมาพันกว่าปี มีอยู่ตอนหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า พระสังฆปรินายกองค์ที่ ยี่สิบเจ็ด พระสังฆราชปรัชญาตาระเถระแห่งอินเดีย ท่านมีทิพจักษุ มีอนาคตังสยาน คือญาณที่หยั่งรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ว่าภัยสงครามใหญ่จะเกิดขึ้นในอินเดีย ท่านจึงได้สั่งไว้กับพระโพธิธรรมมหาครูบา ซึ่งเป็นศิษย์เอกของท่านว่า หลังจากท่านดับขันไปแล้ว หกสิบเจ็ด ปี จงนำบาตรจีวรสังฆาติต่างๆ ที่เป็นปูชนียวัตถุของพระพุทธศาสนาเป็นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านได้รับช่วงสืบถ่ายทอดกันลงมาแต่ดั้งเดิม และพระธรรมคำสอนต่างๆของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ไปถ่ายทอดไว้ณประเทศจีน เพราะว่าชะตากรรมของบ้านเมืองจะเกิดภัยสงครามใหญ่ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ พอครบกำหนด หกสิบเจ็ด ปีแล้ว พระสังฆราชโพธิธรรมมหาครูบา ขณะนั้นอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ พรรษา ตอนนี้เป็นพระสังฆปรินายกอันดับองค์ที่ ยี่สิบแปด แล้ว ก็ได้กราบบังคมทูลเรื่องนี้ แก่พระเจ้าแผ่นดินแคว้นคันธารราชที่อินเดีย ซึ่งมีฐานะเป็นหลานชายของท่านอีกด้วย พระเจ้าแผ่นดินเห็นชอบด้วย ได้พระราชทานเรือสำเภาใหญ่ และจัดเตรียมเสบียงกรังเงินทองเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางเรือ จนถึงเมืองจีน ประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันหกสิบเจ็ด และวันที่จะเริ่มออกเดินทาง พระองค์ท่านก็ยังได้เสด็จพระราชดำเนินติดตามมาส่งจนถึงท่าเรือ ก่อนที่เรือจะออกจากเมืองท่า พระองค์ท่านนมัสการพระสังฆราชโพธิธรรมมหาครูบา แล้วรับสั่งเป็นครั้งสุดท้ายว่า ถ้าพระคุณเจ้าเสร็จธุรกิจในความมุ่งหมาย จากหน้าที่ของพระโพธิสัตว์แล้ว ขอจงอย่าได้ลืมมาตุภูมิเลย พระสังฆราชโพธิธรรมมหาครูบา ได้แต่ยิ้ม ยิ้มเป็นการตอบ แล้วเรือก็แล่นใบออกจากท่าเรือ โต้คลื่นลมฝ่ามรสุม ผ่านทะเล อ้อมแหลมมาลายูอยู่สามปี จนถึงเมืองจีน ขึ้นฝั่งที่เมืองกวางตุ้ง ได้เข้าเฝ้าพระเจ้าเหลียงบูตี่ รายละเอียดตอนนี้อยู่ในเล่มหนึ่ง จากนั้นสาธุคุณท่านเที่ยวจาริกแสดงธรรมไป ตามสำนักเต๋าเซียน วัดของพระพุทธศาสนา ตามเมืองจีนต่างๆอีกมากมาย เป็นข่าวที่ตื่นเต้นและเป็นที่สนใจของนักปราชญ์จีนในยุคนั้นมาก เนื่องจากท่านเป็นเจ้าฟ้าเป็นพระสังฆราชอันดับองค์ที่ ยี่สิบแปด ของพระพุทธศาสนาในอินเดีย ซึ่งนับเนื่องมาจากพระมหากัสสปะเถระเป็นองค์ที่หนึ่ง ต่อมาพระอานนทเถระเป็นองค์ที่สอง ตามสายลงมาเรื่อยๆ ถึงพระสังฆราชโพธิธรรมมหาครูบาเป็นองค์ที่ ยี่สิบแปด ประวัติศาสตร์ทางศาสนาฝ่ายจีนจารึกไว้ว่า ท่านเป็นราชอาคันตุกะผู้ทรงเกียรติ เป็นพระอริยเจ้าจากตะวันตกที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก ซึ่งนักปราชญ์จีนยุคนั้นทราบดีอยู่ก่อนแล้ว ดังนั้นสาธุคุณท่านจะเหยียบไปถึงสำนักไหนๆชาวจีนถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุด ต้องจารึกไว้ในแผ่นศิลาเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์ของแต่ละสำนักตามเมืองต่างๆอีกมากมายจนพวกนักแต่งบทละครนำเรื่องเอาไปเล่นเป็นงิ้วได้แพร่หลาย พระสังฆราชโพธิธรรมมหาครูบาเมื่ออายุ หนึ่งร้อยสี่สิบ พรรษาได้ถ่ายทอดบาทจีวรสังฆาติธรรมะทั้งหมดให้แก่พระภิกษุที่เป็นชาวจีนแท้ที่บรรลุธรรม คือพระเว่ยโหมหาครูบา หรือพระหุยค้อไต้ซือ พระสังฆราชโพธิธรรมมหาครูบามรณภาพอายุ หนึ่งร้อยห้าสิบ พรรษา มีเวลาเทศนาธรรมในเมืองจีน สามสิบ ปี ดูรายละเอียดในเล่มหนึ่ง พณท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้กล่าวไว้ในหนังสือพิมพ์สยามรัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ว่าเซนมีอิทธิพลอยู่ในชีวิตจิตใจชนชั้นสูงของญี่ปุ่นมาก ชนชาวญี่ปุ่นจึงมีสมรรถภาพในการใช้สมองทำงานได้สูงมาก เซนอยู่เหนือวัฒนธรรมญี่ปุ่น หนังสือศิษย์โง่ไปเรียนเซ็นเล่มสามนี้ ถ้าเกิดเป็นบุญกุศลทำให้มนุษย์รู้แจ้งทางอนุสัยจิตใจ ได้สติจากบาป คิดสร้างบุญ สูงไปจนถึงกุศลแห่งมรรคผลนิพพานบ้างแล้ว ข้าพเจ้าผู้ใช้นามปากกาว่าธีรทาสขออุทิศส่วนแห่งบุญกุศลนี้ให้แก่อาจารย์เสถียรโพธินันทะ ซึ่งเป็นสหายทางวิญญาณ มาร่วมกันสร้างธรรมทานบารมี เป็นแม่แรงผู้ช่วยการค้นคว้า และคอยเร่งเร้าให้ข้าพเจ้าทำเล่มนี้เร็วๆ ท่านจะเอาไปจัดพิมพ์เองก่อนท่านตาย แต่ข้าพเจ้าทำไม่เสร็จ และกลัวว่าจะหมุนเงินไม่ทัน กลัวไม่มีเงินพอที่จะพิมพ์แจกทาน ถ้าพิมพ์แล้วเป็นต้องพิมพ์กันเรื่อยไป หนังสือของข้าพเจ้า ใครมีจดหมายขอมาก็ส่งให้ฟรีแทบทุกราย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เงินทันที คอยจนเขาอ่านจบ เห็นใจนักบุญตัวอย่าง คนแบบนี้ก็มี เขาเมตตาจิตส่งเงินมาให้เอง เขาขอไปแล้วแต่ไม่ให้เงินก็ไม่เคยตามไปทวงหนี้บุญคุณ มีอุดมคติแบบนี้มาตลอดจนทุกวันนี้ จึงทำใหญ่โตไม่ได้ ไม่มีเงินก็หยุดคอยไปเท่านั้น ขอน้อมนมัสการคุณธรรมในดวงจิต และขอบคุณทุกๆท่านที่มีต่อผลงานธรรมทานของข้าพเจ้า ธีรทาสและอาจารย์เสถียรโพธินันทะ ด้วยดีตลอดมาไว้ณที่นี้ด้วย สาธุ จากธีรทาส ธีระ วงโพธิ์พระ ศิษย์โง่ไปเรียนเซ็นเล่มที่สามฉบับแก้ไขสมบูรณ์ถาวรดีโดยธีรทาสบทที่หนึ่ง มีคฤหบดีท่านหนึ่งชื่อนายโตกังผู้มีสมญานามว่าศิษย์ร้อยแปดสำนัก คือพอได้ทราบข่าวว่ามีการเทศนาธรรมหรือเขาตั้งสำนักสอนสมถะและวิปัสสนากรรมฐานต่างๆกันขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามแกเป็นต้องปราดถึงไปขอมีหุ้นส่วนกันกับเขาที่นั้นหมดทุกๆแห่งเลยก็ว่าได้ และเป็นบุคคลที่มีปัญหาธรรมะร้อยแปดพันประการแบกเอาไว้จนเต็มบ่าบรรจุเอาไว้จนแน่นท้องเต็มพุงกันเลยทีเดียว ถ้าได้พบอาจารย์สอนธรรมองค์ไหนเข้าแล้วเป็นต้องขอซักถามปัญหาข้องใจ ถามกันอย่างไม่รู้จักจบจากสิ้นจนทำให้อาจารย์นิ่งอึ้งบ้างก็ปวดหัวไม่รู้ว่าจะตอบแกอย่างไรดีก็มีตามๆกันไปเชียว แต่มหาชนทั้งหลายชอบแกมากเพราะว่าตลกดีและเข้าใจถามปัญหาที่คนส่วนมากยังสงสัยข้องใจกันอยู่ทั้งนั้น ในที่สุดแล้วแกก็ยังติดใจแนวทางการสอนแบบวิธีเรียนลัดตรงๆอย่างคณาจารย์เซนต่างๆอยู่มิใช่น้อย คือพูดกันไม่กี่คำก็รู้เรื่องกันเลยถ้าไม่รู้ก็ให้จงเก็บเอาไปขบคิดเป็นปริศนาธรรมคือโกอาน แกจึงคิดหวนกลับมานมัสการขอซักถามปัญหาที่ยังข้องใจกับภิกษุดอกบัวพ้นน้ำอีก ดังมีต่อไปนี้ นายโตกังนมัสการแล้วถามว่า พวกคณาจารย์นิกายเซนต่างๆนั้น มักจะชอบเทศนาสอนศิษย์ ย้ำนักย้ำหนาว่าพระอรหันต์หรือพระพุทธเจ้านั้นอยู่ที่จิต แต่กระผมเที่ยวไปค้นหาทั้งวัดเหนือและวัดใต้มาจนเกือบจะทั่วเมืองหมดแล้ว ก็ยังไม่เห็นพบพระอรหันต์กันสักองค์เลยนี่ครับ จะไม่เป็นความจริงอย่างว่าเสียแล้วละกระมัง เพราะว่าตัวกระผมเองนี้ก็ยังมีจิต มีจิตอยู่ในตัวเหมือนกัน แล้วทำไมกระผมก็นั่งหลับตาว่าว่าตามตามเขามา ว่าก็หลายปีกันแล้ว ยังไม่เห็นเป็นพระอรหันต์กับเขาสักทีด้วยล่ะครับพระคุณเจ้า ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำหัวเราะแล้วตอบว่า ก็เพราะว่าเธอยังมีจิตอยู่เป็นตัวเป็นตนนั่นสิเธอจึงยังไม่บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ไปได้นั่นเองละ นายโตกังพูดว่า เอาอีกแล้วท่านอาจารย์ตอบแบบกล่าวสโลกเป็นโกอาน คือบอกใบ้ไปตามเคยเสียเรื่อย กระผมเนี่ยถึงแม้จะเป็นศิษย์โง่ แต่ก็ยังจะพอเดาออกว่าที่ท่านอาจารย์พูดมานั้นเป็นปริศนาธรรมะ เพื่อให้ศิษย์เขาเอาไปขบคิด ตีให้แตกเอาเองต่างหาก แบบเนี้ยกระผมไม่ค่อยจะชอบเลยครับ ทำไมเนาะท่านจะบอกตรงๆออกมาเลยจะไม่ได้กระนั้นหรือ ศิษย์โง่เต็มบ้านเต็มเมือง เขาจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลา ต้องไปมัวนั่งใช้สมองขบคิดให้มันยุ่งยาก ลำบากเขา ต้องไปทรมานปัญญากันมากมายนะครับพระคุณเจ้า ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำตอบว่า ก็ฉันได้บอกเธอตรงๆมานมนานแล้ว พวกเธอไม่เอากันเองต่างหาก นี่ นายโตกังท้วงทันทีว่า เดี๋ยวก่อน ท่านอาจารย์เคยได้บอกตรงๆมาเมื่อไรและที่ไหนกัน ถ้าบอกจริงๆแล้ว พวกกระผมนี้ก็คงจะต้องได้เป็นพระอรหันต์กันไปบ้างแล้วสิครับ พระคุณเจ้า ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำยิ้ม แล้วถามว่า ก็เธอเป็นพระอรหันต์แล้วหรือยังล่ะ นายโตกังตอบว่า โอ้ย พระโสดาบันก็ยังไม่เคยรู้จักรูปร่างว่าเป็นแบบอย่างไหนกันเลย ส่วนพระอรหันต์นั้นคงจะยังต้องอีกหลายสิบชาติไปทีเดียว สำหรับตัวกระผมนี้นะครับ พระคุณเจ้า ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำก็ว่า เอาเธอก็ยังไม่มีภูมิธรรมถึงชั้นพระอรหันต์ แล้วเธอจะไปรู้ได้อย่างไรกันว่าผู้อื่นเขาได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ แล้วเธอจะรู้ได้อย่างไรกัน พึงคิดดูอีกทีสิ ความจริงในเหตุผลมันเป็นอย่างนี้ หลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่ท่านตรัสไว้นั้น เป็นสัจธรรมที่บังคับตัวอยู่ในตัวมันเองแล้ว เป็นปัจจตัง ถ้าผู้ใดถึงสภาวะนั้นบ้างแล้ว ย่อมจะรู้ขึ้นมาเอง ว่ามีอยู่หรือไม่มีอยู่อย่างไร เป็นอย่างนี้ เธอจะฟังรู้เรื่องหรือไม่รู้เลย หรือจะเชื่อหรือไม่เชื่อเลยก็ตาม แต่สัจจะภาวะมันเป็นอย่างนั้นเอง หุบปาก เงียบ นายโตกังนิ่ง แต่ก็ยังไม่พอใจในคำตอบอยู่นั้นเอง อีกสักครู่หนึ่งจึงได้ถามขึ้นมาอีกว่า กระผมยังสงสัยอยู่ว่า แบบอย่างของสำนักวัดเมืองใต้โน่น เขาสอนศิษย์ให้นั่งหลับตาได้นานๆ จนเช้าไปถึงเที่ยง เที่ยงถึงเย็น บางคนนั่งไปได้ตลอดสองหรือสามวัน จนตัวแข็งทื่อ เราจะหยิกก็ไม่รู้สึกเจ็บปวด จะเอาระฆังไปเคาะเสียงดังๆ เอาประทัดไปจุดที่ข้างหูนั้น เขาก็ยังไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย อย่างที่ว่านั้น จะบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน หรือพระอรหันต์ จะใช่ไหม กระผมอยากจะรู้จริงๆครับพระคุณเจ้า ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำตอบว่า ถ้านั่งหลับตาตัวแข็งทื่อ หรือจะหยิกก็ยังไม่รู้สึกเจ็บปวด จนกระทั่งเอาระฆังไปเคาะ หรือเอาประทัดไปจุดที่ข้างหูแล้วก็ยังไม่รู้สึกเลย ไม่ได้ยินเสียงอะไรกันเลย ถ้าอาการเช่นแบบอย่างว่านั้น เธอจะถือเอาว่าได้บรรลุธรรม เป็นพระโสดาบัน หรือพระอรหันต์ได้จริงๆแล้วหรือ ทีนี้ฉันขอถามว่า ถ้าอย่างนั้น ท่อนไม้หรือก้อนหิน มันก็เป็นพระโสดาบัน หรือพระอรหันต์ไปกันจนหมดแล้วสิ ใช่ไหม อ้าว ก็พวกวัตถุเหล่านั้นมันก็หยิกไม่รู้สึกเจ็บปวดเลยนี่ แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงของระฆัง หรือเสียงของประทัดเช่นกันอีกนั่นแหละ อย่างนี้เธอจะว่ายังไง นายโตกังฟังแล้วก็ยังงง ไม่ค่อยจะเข้าใจในความหมายนั้น แต่ก็อย่างว่าตามเคย อดที่จะคะยั้นคะยอต้องถามเอา จนให้ท่านอาจารย์บอกให้ตนเข้าใจจนได้ จึงได้พูดอีกว่า ถ้าท่านอาจารย์บอกตรงๆไม่ได้แล้ว ก็ขอความกรุณา ช่วยบอกให้ใหม่ คือบอกให้มันใกล้ หรือบอกเฉียดเฉียดเข้าไปอีกสักนิดเถิด ว่าการที่จะเป็นพระอรหันต์นั้น มีรูปร่างหรือลักษณะเสียงสีแสงเป็นยังไงครับพระคุณเจ้า ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำยิ้ม ยิ้มแล้วพูดว่า นี่เธอช่างชำนาญในการต้อนปัญหาเหลือเกินนะ ในเมืองนี้เธอคงจะไปถามมาหมดทั่วทุกๆอาจารย์แล้วสิ อ้าว ฉันจะบอกให้เธอตรงๆ เป็นความสัตย์จริงเลยนะ พระอรหันต์นั้น จิตของท่าน ว่าง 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 คือจิตของท่านได้หลุดพ้นไปจากกระแสแห่งความดึงดูด ในกามภพ รูปภพ อรูปภพ หมดแล้ว นายโตกังร้อง อ้อ เพียงเท่านี้เองนะหรือครับ อย่างนี้พวกเด็กๆแปดเก้าขวบที่มันไปโรงเรียนได้ มันก็ฟังกันรู้เรื่องแล้ว นึกว่าจะมีกันมากมายสักเท่าไหนล่ะครับ ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำพูดว่า นั่นแหละ เด็กแปดเก้าขวบมันฟังรู้เรื่องกันก็จริงอยู่ แต่พวกผู้ใหญ่ผมงอกฟันหลุดหลังโกง อายุตั้งแปดสิบหรือเก้าสิบปีแล้ว ก็ยังปฏิบัติไม่ได้จนหมด นายโตกังตรงนี้ถูกใจมาก ยกมือขึ้นไหว้แล้วพูดว่า เออ จริงๆครับ ตัวกระผมนี่รวมอยู่ในจำพวกนั้นด้วยคนหนึ่งทีเดียวครับ ครับ ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำพูดต่อไปอีกว่า ตราบใดที่เธอยังมัววุ่น เรื่องการค้นหาพระอรหันต์ด้วยรูปร่าง ด้วยลักษณะ ด้วยเสียง สีแสง หรือวุ่นด้วยในการเอายศถาบรรดาศักดิ์อยู่อย่างเดิมเช่นนั้นแล้ว ฉันต่อให้เธอค้นหาไปจนตัวตายแล้วเกิดอีกเกิดอีกเกิดเกิดเกิด แล้วจงท่องเที่ยวไปเสาะแสวงหาจนทั่วถึงหมดทุกๆโลกธาตุ หาจนนานตราบเท่านาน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 ไปอีกหลายร้อยกับพันชาติ เธอก็จะไม่มีวันได้พบพระอรหันต์อยู่ตราบนั้นแน่นอน ถ้าเธออยากจะค้นหาให้พบพระอรหันต์กันจริงๆได้นั้น มิใช่อื่นไกลอะไรเลย มันอยู่ที่ตัวเธอเอง อยู่ที่จิตเธอหมดกิเลสแล้ว ก็จะพบพระอรหันต์เท่านั้นเองบทที่สอง มีสามเณรพี่น้องฝาแฝดอายุสิบเจ็ดปี ชื่อกวงหุยและกวงโคง ได้ธุดงค์มาจากแดนไกล นมัสการพระภิกษุดอกบัวพ้นน้ำ เพื่อประสงค์จะขอติดตามไปศึกษาธรรมะด้วย สามเณรกวงหุยนมัสการแล้วได้ถามว่า กระผมทั้งสองนี้ได้ศึกษาพระสูตรต่างๆแล้วก็เกิดมีความเลื่อมใสศรัทธาในอุดมคติของโพธิสัตว์ภูมิมาก แล้วก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่า จะพยายามสร้างสมบุญกุศลบารมีทุกๆอย่าง เท่าที่จะมีโอกาสอำนวยให้กระทำเสมอๆไป จนกระทั่งได้บรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ บัดนี้กระผมขอให้ท่านอาจารย์ช่วยกรุณาชี้แนะแนวทางที่จะเจริญรอยตามโพธิสัตว์มรรคให้กระผมทั้งสองทราบบ้าง เพื่อจะได้ถือเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติธรรม และสร้างอาณาจักรใจนี้เอาไว้โปรดสัตว์สืบไปด้วยครับพระคุณเจ้า ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำยกมือขึ้นไหว้สาธุ ฉันขอน้อมนมัสการคุณธรรมในดวงจิตของเธอทั้งสอง ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตกาลแห่งสังสารวัฏไว้ล่วงหน้า ณ ที่นี้ก่อนด้วย เป็นเพราะว่าชนส่วนมากกลัวความทุกข์ในการสร้างสมบารมี ช่วยผู้อื่นก่อนเป็นเป้าหมาย จึงคิดแต่เพียงขอให้ตนเองรอดไปผู้เดียว เอาตัวเองรอดก็พอแล้ว จิตใจยังแคบมากไป ยังมีคนจำนวนนี้มากมายทีเดียว แต่เขาหารู้ความจริงไม่ว่า การช่วยผู้อื่นก่อนนั้น ก็คือเป็นการช่วยตนเองในวัฏฏะสงสารนั่นเอง เพราะว่าตราบใดที่เรายังเอาตัวเองไปไม่รอด ยังไม่หลุดพ้นวัฏฏะนั้น เราก็ยังจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ดี เมื่อยังจะต้องท่องเที่ยวในทะเลเพลิงทุกข์ แห่งการต้องเกิดและตายนั้น ก็ยังจะต้องอาศัยบุญกุศลบารมีไปก่อน เป็นเสมือนเรือจ้างข้ามฝั่งไปนิพพาน แล้วถ้าใจแคบมากเกินไป คิดแต่จะเอาตนเองรอดผู้เดียวอยู่ตลอดเวลาแล้ว แล้วก็ไม่คิดที่จะสร้างสมบุญกุศลเป็นทาน ช่วยเหลือเมตตากรุณา ต่อชีวิตเลือดเนื้อสรรพสัตว์ และผู้อื่นๆเขาเอาไว้ก่อน เป็นเป้าหมาย เป็นอุดมคติให้มากที่สุด แล้วต่อไปจะเอาบุญกุศลได้มาจากที่ไหนกัน เพราะว่าเหตุให้เกิดบุญกุศลนั้น ไม่เคยคิดที่จะทำไว้บ้าง ไม่เคยได้หว่านเมล็ดพืชพันธุ์ไว้ให้กว้างขวางดักเอาไว้ล่วงหน้าทุกมุมเมืองก่อนเลย แล้วจะไปเอาผลที่ไหนมาเกิดได้เล่า จะโง่หรือฉลาดในการเข้าใจมองทะลุสัจจะภาวะในอนาคตของตนเอง และของผู้อื่นก็อยู่ที่ตรงนี้อีกด้วย พระพุทธศาสนาจะเกิดขึ้นมาได้ ก็ต้องมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อน แล้วการมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ก็ต้องตั้งต้นมาจากปุถุชนโพธิสัตว์ แล้วอริยโพธิสัตว์ แล้วมหาโพธิสัตว์ แล้วจึงจะบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นงานหน้าที่ของโพธิสัตว์นั้น คือการเตรียมตัวที่จะมีชีวิตจิตใจเพื่อสรรพสัตว์ ส่วนการที่จะทำได้มากหรือได้น้อยนั้น ก็สุดแล้วแต่กำลังของบุคคลนั้นๆ ทุกชั้นทุกตอน ล้วนแล้วแต่มุ่งจิตรื้อสัตว์ขนสัตว์ ข้ามฝั่งไปนิพพานเป็นเป้าหมาย โดยไม่คิดท้อถอย หรือกลัวความทุกข์ยากในหน้าที่ที่จะต้องเผชิญหน้าในการสร้างสมบารมี เตรียมตัวไว้คอยที่จะเป็นครูบาของเทวดาและมนุษย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในมหาสุญญตาสูตร ว่าโพธิสัตว์ภูมิเป็นบ่อเกิดแห่งบุญกุศลบารมี เป็นบ่อเกิดแห่งศีลธรรมความดีงามของโลกมนุษย์ เป็นบ่อเกิดแห่งการสร้างสรรค์ ให้มนุษย์มีจิตใจกว้างขวาง มองไกลๆจนข้ามภพข้ามชาติไป มีเมตตากรุณาจิตต่อชีวิตสรรพสัตว์ เว้นจากการเบียดเบียนชีวิตเลือดเนื้อซึ่งกันและกันอย่างมากมาย เป็นทางมาของพระอริยเจ้า พระอรหันต์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ ทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคตอีกด้วย ต่อไปนี้ขอให้เธอจงตั้งใจฟัง และจดจำสโลกของฉันสืบเอาไว้ให้ดีๆ พร้อมทั้งทุกๆท่านในที่นี้ จงนำเอาไปปฏิบัติเถิด มีแต่การยังพระโพธิญาณไม่ให้ดับสูญ และเพิ่มพูนอาณาจักรใจที่เป็นบุญกุศล ให้เกิดขึ้นแก่สรรพสัตว์ จิตเกิด สภาวะธรรมทั้งหลายก็เกิด จิตดับ สภาวะธรรมทั้งหลายก็ดับ มีเหตุย่อมจะมีผล เจตนาคือกรรม จงอย่าได้ดูถูกดูหมิ่นความนึกคิดที่เกิดขึ้นแวบเดียว นั่นแหละ ในชาติใดหรือภพหนึ่ง ก็จะได้กระทำตามที่จิตเกิดคิดแวบเดียวนั้นนั้นนั้น ได้บรรลุถึงมโนกรรมในแวบเดียวนั้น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  จงไปเที่ยวบอกบุญกับคนขี้เหนียวที่ไม่เคยทำบุญ จงไปเที่ยวบิณฑบาตกับคนยากจนที่ไม่มีอะไรจะทำบุญ จงไปเที่ยวสอนธรรมะ แจกธรรมทานให้แก่พวกที่ไม่สนใจธรรมะ สามเณรกวงโคง พอจดสโลกจบลงแล้ว ก็ท้วงขึ้นมาทันทีเลยว่า ท่านอาจารย์ครับ สโลกสามประโยคหลังนั้น กระผมสงสัยมากเหลือเกินครับ ดูแล้วจะขัดกับการกระทำจนตรงกันข้ามไปหมดเลยนี่ครับ ตรงที่ว่าจงไปเที่ยวบอกบุญกับคนขี้เหนียวที่ไม่เคยทำบุญ อย่างนั้นน่ะ กระผมคิดว่า เราไปตัวเปล่าแล้วก็คงจะต้องกลับมาตัวเปล่าๆกันแน่นอนครับ แล้วประโยคถัดมาที่ว่า จงไปเที่ยวบิณฑบาตกับคนยากจนที่ไม่มีอะไรจะทำบุญ นี่ก็ตาย แล้วจะได้กินข้าวกันเหรอครับ ส่วนประโยคสุดท้ายนั้น มันก็แย่อีกนั่นแหละ ที่ว่าจงไปเที่ยวสอนธรรมะ แจกธรรมทานให้แก่พวกที่ไม่สนใจธรรมะ โอ้ย อย่างนี้มันก็หนักใจพอๆกันกับสองพวกแรกๆเหมือนกันครับ กระผมฟังดูแล้วก็งง เพราะว่ายังไม่เคยได้ยินวัดไหน หรืออาจารย์ไหนเขาได้สอนกันมาก่อนเลยครับ พระคุณเจ้า ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำยิ้ม อืม แล้วยกถ้วยน้ำชาขึ้นมาซดหวกหวก ยิ้มอย่างพอใจมากทำไมเมื่อลูกศิษย์ถามคำถามนี้ ท่านอาจารย์ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำจึงยิ้มอย่างพอใจ คุณผู้ฟังต้องคอยฟังคำตอบในตอนต่อไปนะคะ วันนี้เวลาของรายการแบ่งปันเรื่องดีๆหมดลงอีกแล้ว ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน อย่าลืมติดตามในตอนหน้าค่ะ และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ